สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกับบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปสักหน่อยนะวันนี้มาอัดคลิปแต่เช้าด้วยมาพักผ่อนต่างจังหวัดนะครับก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปกับบรรยากาศวิวดีๆแบบนี้ด้วยเลยนะครับ คลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนไปติดตามรับชมเนี่ยนะฝากคลิปอื่นๆที่ผมทำขึ้นมานะครับ ตอนนี้มีหลายคลิปทำขึ้นมาก็ดูใน playlist ได้ทั้งในเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องความรู้ของโหราศาสตร์และวิธีการแก้ไขดวงชะตานะครับเดี๋ยวจะผลิตคลิปอื่นๆมาให้อีกมีคอนเทนต์เยอะเลยเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงยังไงให้พูดให้ได้ง่ายกระชับมากที่สุดเพราะว่า detail และรายละเอียดของข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าออกไปด้วยในบางเรื่องนะครับเอาล่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชม คลิปประจำเดือนตุลาคมทั้งสิบสองราศีกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับเดือนนี้ดาวพระศุกร์ก็ย้ายนะนะครับแต่ว่าจะย้ายช่วงปลายเดือนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเรามาคุยกันในดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนก็เป็นดาวใหญ่หมดเลยทั้งดาวเสาร์ราหูและดาวพฤหัสนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะโคจรมาเกษตรอยู่ในเรือนสุภะนะครับเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวดาวดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรมันดี เป็นเกษตรเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ความน่าเชื่อถือเครดิตชื่อเสียงเนี่ยมันดีเพียงแต่ว่าดาวพระเกตที่มันมาร่วมด้วยเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดความวุ่นวายอธิบายอะไรไปก็ดูจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเดือนนี้ดาวพระเกตย้าย เรื่องเครดิตชื่อเสียงความเชื่อถือความมั่นคงตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มดีขึ้นนะครับต่อไปก็ดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับโคจรเข้าไปในเรือนวินาศชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ทำการงานอะไรที่มีงานเสริมมีงานลับหลังงานที่บอกใครไม่ได้อะไรแบบนี้งานกลางคืนก็โอเคนะนะครับจะไปค้าขายหรือจะทำอะไรช่วงกลางคืนงานออนไลน์เนี่ยก็ดีดาวพระราหูตรงนี้ส่งผลที่ดีนะครับแต่ทำเองนะไม่ได้ไปทำร่วมกับคนอื่นนะนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมีดวงดาวลักษณะแบบเราหรือเปล่า นะครับต่อไปก็ดาวพระพฤหัส พระพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนเลขห้านะโคจรอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเอ่อมรณะด้วยโคจรอยู่ในเรือนลาภะจริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภโชคลาภจัดว่าดีนะความรู้ความอ่านตัวเองดีที่จะเรียนหนังสือหนังหาอะไรช่วงนี้ก็ดีเรียนรู้ง่ายเข้าใจได้ไวนะครับ ท่านไหนที่ต้องการเรียนแพทย์เรียนพยาบาลช่วงเวลานี้ก็จัดว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่จะไปทางด้านสายนี้นะนะครับหรืองานด้านสาธารณสุขตอนนี้ก็ดีมากเลยนะครับเอาเลยลุยเลยเต็มที่รวมไปถึงคนที่อยากจะค้าขายนะครับค้าขายอุปกรณ์เครื่องเวชภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพขายแมสขาย เอ ที เค นะครับขาย วัคซีนวัคซีนขายได้ไหมเป็นต้องเป็น dealer นะเออพวกนี้ก็ลองดูนะครับช่วงเวลานี้ขายพวกอุปกรณ์ขายพวกเวชภัณฑ์อะไรทำได้ก็ทำเป็นช่วงเวลาที่ดีหาเงินให้กับตัวเราได้นะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายค่อนข้างเยอะแต่ไม่กี่วันเอาวันแรกก่อนวันที่สามตุลาคมสามตุลาคมเนี่ยมีดาวพระอังคารพระพุธและพระเกศย้ายสามดวงพร้อมกันวันเดียวเลยนะครับเริ่มที่ดาวพระอังคารก่อนดาวพระอังคารน่ะคือดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเอ้ยโทษทีแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วยนะครับวินาศและปัตตานีย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเออ ชาวลัคนาราศี พฤษภเนี่ยนะ ผมว่าเรื่องการงานเนี่ยนะครับ เรามาระวังไม่ใช่การงานต้องบอกการเงินนะครับเรามาระวังเรื่องหนึ่งเรื่องค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็น นะครับ ไปตกลงอะไรกับใครช่วงนี้อย่าเพิ่งไปรับปาก มีโอกาสเสียเงินได้โดยที่เราไม่ตั้งใจอย่าเพิ่งไปทำคอนแทคอย่าเพิ่งไปทำสัญญาอย่าเพิ่งไปมีข้อตกลงอะไรที่ยังไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนเสียเงินได้ง่ายระมัดระวังให้ดีนะครับต่อไปนะครับดาวพระพุธ ย้ายวันเดียวกันเลยพระพุธคือดาวเอ่อ คือดาวดาวเลขสี่นะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับและก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสมีค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกนะ <coughs> คุยให้ดีก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบจ่ายเงินอย่าเพิ่งรีบทำอะไรไปนะครับ การเงินเนี่ย ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเดี๋ยวมันมีโอกาสเสียเงินโดยที่เราไม่ตั้งใจขึ้นมานะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาอยากจะบอกว่าดูให้ดีก่อนโอกาสดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะดีจริงก็ได้นะครับถ้าเรามีความรู้กับมันที่เพียงพอนะครับต่อไปนะครับที่จะย้ายอีกก็คือดาวพระเกต พระเกตเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ในวันเดียวกันเลย เอ่อ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของเราให้ดีนะครับ เอาแค่ดูแลนะอย่าไปคิดมากอย่าไปเป็นกังวลนะครับไม่ได้ป่วยอะไรแต่มันจะมีแค่ความคิดมากโอเคไหมฟังผมดีๆไม่ได้ป่วยอะไรนะมันจะมีแค่ความคิดมากมีแค่ความกังวลแต่ก็ดูแลสุขภาพของตัวเราไปนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับต่อไปนะครับในวันที่สิบแปดตุลาคมดาวพระอาทิตย์ย้ายดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งนะดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริ นะครับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยช่วงนี้อยู่บ้านน้อย โอกาสเดินทางเยอะหรือถ้าอยู่บ้านก็มีโอกาสได้ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านตกแต่งต่อเติมเพิ่มเติมอะไรมีเงินเสียเรื่องเสียตังค์อะนะนะครับใหม่ ก็เอานะผมว่าถ้ามันทำแล้วมันทำให้รู้สึกว่า <coughs> มันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย ก็ลองดูก็ทำดูนะครับ หรือถ้าท่านไหนอยากดูฮวงจุ้ยก็ติดต่อกันมา เดี๋ยวไปจัดการดูให้นะครับ ติดต่อมาทาง คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ต่อไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์ย้าย ดาวพระศุกร์คือดาวเลขหกนะครับ เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย โคจรเข้าอยู่ในอริเป็นเกษตรนะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆช่วงนี้ค่อนข้างดีขึ้น ค่อนข้างคลี่คลาย แต่คลี่คลายในลักษณะที่เราเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหานะครับ ระมัดระวังเรื่องการเงินให้ดี ระวังการเงินที่มีค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันได้มอง ไม่อยู่ในแผน ระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายละที่ดาวจะย้ายนะครับ ก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคือการเงิน แล้วก็เอ่อเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริ <laughs> เออ ระวังการเงินให้ดีนะนะครับ ไปคุยไปทำการค้า ไปทำสัญญาอะไรกับใคร ดูว่าเราเนี่ยมีความรู้ตรงนั้นเพียงพอไหมนะครับ เราสามารถที่จะจัดการมันได้หรือเปล่า ถ้าเราไม่รู้เลยนะครับ ไปมีข้อตกลง ไปทำสัญญาไปอะไรก็ตามแต่โดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยนะ ก็ระมัดระวังเอาไว้ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีค่าใช้จ่าย โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันได้ตั้งใจ เป็นห่วงเรื่องเดียว จะทำอะไรก็ตามแต่รู้เรื่องนั้นให้ดีๆ ทำข้อตกลงให้เรียบร้อยนะครับ ถามคนนู้นถามคนนั้นถามคนนี้ ถามจนแน่ใจว่าเออเออโอเค เราตกลงเราจะตบปากรับคำอะไรได้ แล้วค่อยทำข้อตกลงอะไรกันไป แบบนี้จะปลอดภัยกับกระเป๋าตังค์เราเองมากกว่านะครับ เอาล่ะ ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับลัคนาราศีพฤษภครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปโหราภาษากฎหมายของผมนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ การกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เนี่ย เพราะมันแหมเป็นกุศลที่ดีสำหรับทุกๆท่าน <laughs> ที่ช่วยผมกระจายคลิปออกไปนะครับ ก็ผมพูดในเรื่องของวิชาการนะ ไม่ได้งมงายอะไรมาก ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดแชร์กันให้หน่อยนะครับ สำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ